นอกจากนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่จังหวัดเพชรบุรี ติดตามสถานการณ์น้ำแล้ว ยังได้ประชุมเตรียมความพร้อมเปิดประเทศเพื่อการท่องเที่ยว ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ณ โรงแรมรีเจนท์ชะอำ จังหวัดเพชรบุรีด้วย โดยได้กล่าวชื่นชมแนวความคิดการเปิดเมืองส่งเสริมการท่องเที่ยว ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ สร้างรายได้ให้กับคนในพื้นที่ แต่ขอให้พิจารณาอย่างรอบคอบ เตรียมความพร้อม โดยเฉพาะเรื่องความปลอดภัย ขอให้ติดตามการประเมินผลตลอดเวลา
ก็เดินทางมาตรวจเยี่ยมนะครับ ให้กำลังใจกับประชาชน แล้วก็รับปัญหาต่างๆนะครับจากผู้แทนของท่านนะซึ่งทั้งหมดนั้นมันอยู่ในกระบวนการการบริหารราชการแผ่นดินของผมอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้ก็รับฟังปัญหาอยู่หลายอย่างด้วยกันในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำนะผมก็รับเรื่องไปที่จะพิจารณาดูที่ว่าจะทำอะไรได้บ้างและเรื่องที่สองรับฟังปัญหาความเดือดร้อนในเรื่องของเส้นทางคมนาคมเรื่องต่างๆนี้ก็ฟังมานะจากในพื้นที่ก็รับไปพิจารณาเรื่องที่สามที่นี่ประชุมกันในเรื่องของการเปิดการท่องเที่ยวนะ Sandbox ต่อนะจากภูเก็ตเจ็ดบวกเจ็ดแล้วก็มีห้าจังหวัดที่เราเตรียมจะเปิดเนี่ยนะแต่จำเป็นต้องมีมาตรการที่เหมาะสมนะ
ส่วนการสนับสนุนวัคซีนยืนยันว่ารัฐบาลพร้อมสนับสนุน และแนะแนวทางให้ผู้ประกอบการปรับรูปแบบการบริการให้ดึงดูดนักท่องเที่ยวตลอดทั้งปี เพื่อสร้างรายได้เพิ่มขึ้น หลังจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า คลี่คลาย ขณะเดียวกันนายกรัฐมนตรีมอบหมายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินมาตรการด้านการแพทย์และสาธารณสุข เพื่อรองรับการเปิดรับนักท่องเที่ยวอย่างรอบคอบ และสอดคล้องกับแนวทางของศบคโดยเฉพาะการสร้างความเข้าใจในมาตรการป้องกันโรคขั้นสูงสุด หรือแบบครอบจักรวาลให้ทุกภาคส่วน เพื่อรองรับการเปิดประเทศ รวมถึงส่งเสริมการมีส่วนร่วม และการยอมรับของประชาชนและชุมชนในพื้นที่ สร้างความเชื่อมั่นให้นักท่องเที่ยว เพื่อฟื้นฟูการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจของประเทศต่อไป